น้ำตกครับพี่น้อง หั่นพอดีคำครับผม แซ่บๆ ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง พริกครับ พริก พี่น้อง น้ำตกแซ่บ โอ้ เต็มหม้อเลยครับ แซ่บๆ พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวยะมาอยู่ที่ทุ่งนาเหมือนเดิมพี่น้องครับ หากินข้าวพี่น้องครับ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแล้วพี่น้อง หว่านปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยดำนาแล้วพี่น้อง วันนี้เมนูบ่าวยะพี่น้อง ย่างเห็ดเมื่อกี้แหละครับ นี่แหละพี่น้อง น้ำตก หั่นชิ้นพอดีคำ ตอนใหญ่ๆ เทกันโลด นี่ ทางละหมาดก็ละหมาดไปพี่น้อง ทางพุทธทำวัตรก็ทำไปครับมื้อนี้ เสียงแตกโคบๆ แล้ว เรื่องศาสนาเรื่องความเชื่อแล้วครับ เราไม่ลบหลู่แล้วครับ พี่น้อง นี่ โอ้โห ตอนใหญ่ๆ ป๊าดพี่น้อง เต็มถ้วยเต็มจาน มาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ลงมือครับผม บ่าวยะเทเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ แซ่บๆ เหมือนกันครับผม มาพี่น้อง โอเค นี่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเหนียวครับผม โอ้โห เบิ่ง บ่าวยะหั่นเห็ดเมื่อกี้พี่น้อง ตอนใหญ่ๆ เลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ หั่นตอนใหญ่ๆ พี่น้อง มันจั่งได้ยำ น้องครับ ตอนใหญ่ คำนี้เขาใหญ่พี่น้อง คำเขาใหญ่จังซี่เลย นี่ นี่ เอามาง่ายๆพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้อง จ้ะ แซ่บหลาย พี่น้องครับ ไป แซ่บ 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 เอาง่ายๆ ยังได้ยำ ยังแซ่บครับ ก็หน่อยบางๆ แห้งว่ามันบ่แซ่บ สูตรไผสูตรมันเนาะ เนาะ โอเคครับพี่น้องครับ บ่เบิดเด้อพี่น้อง มีแซ่บๆ พี่น้อง น้ำตกนะครับ หมูนะครับพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวบ่าวยะอำลาพาจากวันนี้ สวัสดี สบายดีครับผม ไป